ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I am Ekka Channel ครับ วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2563 ครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยนะครับ TNN ช่อง 16 ครับบอกว่ามาแน่ 1 ตุลานี้ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยชุดแรก 300 คนนะครับผม วันที่ 25 กันยายน 2563 ครับ นายพิพัฒน์รัชกิตติประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ กล่าวว่าแนวคิดการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบจำกัด ขณะนี้ได้รับการประสานข้อมูลมาแล้ว โดยล่าสุดภายใน 1 ตุลานี้ครับ จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยชุดแรกจำนวน 300 คนนะครับ ทั้งนี้ผู้เดินทางเข้ามาจะต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มข้น ซึ่งจะเป็นมาตรฐานเดียวกับคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ ปฏิบัติโดยจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อนเดินทาง มาประเทศไม่เกิน 72 ชั่วโมง และทำการกักตัวในโรงแรมที่เข้าร่วมการกักตัวของรัฐนะครับ ที่เป็น ASQ นะครับผม State Quarantine นะ 14 วัน ซึ่งหากพบว่าไม่พบเชื้อโควิด -19 ในชุดแรก และหากไม่พบความเสี่ยงใดเกิดขึ้นก็จะอนุญาตให้ต่างชาติชุด 2 เข้ามาในวันที่ 21 ตุลาคมจำนวนอีก 300 คนนะครับ หากดำเนินการแล้วพบว่าในจำนวนทั้ง 600 คนนี้เมื่อเข้ามาแล้วกักตัวเรียบร้อยแล้ว ไม่พบเชื้อโควิด -19 ภายใน 1 พฤศจิกายนนี้ จะนำบท ผลสรุปของการทดลองเปิดให้ชาวต่างชาติเข้าไทยเนี่ยเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง โดยจะเสนอให้ขยายจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาให้มากกว่า 300 คนต่อสัปดาห์ ส่วนจะมากหรือน้อยเท่าใดนั้นจะพยายามเปิดให้เข้ามาให้ได้มากที่สุดเท่าที่กระทรวงสาธารณสุขจะเห็นด้วยและอนุญาตให้เข้ามา ซึ่ง คาดว่าอาจจะเป็นหลักหมื่นได้นะครับนายพิพัฒน์กล่าวต่อว่า ในระยะทดลองหากเปิดให้ต่างชาติเข้ามาแล้วในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ยังไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามา จะเสนอให้ลดจำนวนวันในการกักตัวลง โดยจะกำหนดให้กักตัวเหลือแค่ 7 วันเท่านั้น แต่ทำการตรวจหาเชื้อซ้ำ2 ครั้ง และกักตัวเพิ่มอีก 5 วันหากพบ เมื่อผู้เข้ารับการตรวจไม่พบเชื้อโควิด -19 ครบ 7 วัน ก็สามารถออกเดินทางไปพื้นที่อื่นนอกเหนือจากในสถานที่กักตัวได้ และสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้นะครับผมก็ เตรียมตัวให้ดีนะครับผมนะ 1 ตุลานี้ก็จะเริ่มแล้วนะ ชาวต่างชาติจะเริ่มเข้ามาบ้านเรานะครับผมเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็ต้อง ทำตามมาตรการของรัฐบาลที่กำหนดด้วยละกันครับ